สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เสียงก็ยังแหบอยู่คือเก่า <laughs> พาเพื่อนๆมาเก็บแตงอีกนะจ้า วันนี้แม่กุหลาบจะเลี้ยวทันรถหรือเปล่าไม่รู้เพื่อนๆเอ้ย โอ้ย น้ำค้างรอให้ใบแห้งก็บ่แห้งจากเทียเนาะค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในซุ้ม ลูกดกมาก อยากจะทำคลิปตอนเก็บ ตอนใส่ถุงแตงเนาะค่ะ แต่ก็ เออ ลูกเขาเล็กๆนี่ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเร่งกับรถเนาะจ้ะ เราเร่งกับรถ เพราะว่าก็เก็บ มันก็ออกเยอะแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เก็บได้ กว่าจะแล้วก็เกือบเที่ยงเนาะเพื่อนๆ รถเขาก็จะมาก่อนเนาะค่ะ รถเขาก็จะมาก่อน ก็ต้องรีบเร่งใส่ถุง รีบแต่งตัวให้เขาสวยๆไปตลาดเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่งตัวให้น้องแตงสวยๆ หนุ่มๆมาเจอก็จะได้รีบคว้าแขนไปเลย <laughs> พาเพื่อนๆมาชมแตงจ้ะ จ้า สวยๆ อืม ความดกเขาก็พอได้อยู่เนาะค่ะเนาะ อืม ตามองแตงไม่ได้มองกล้อง <laughs> ร่องนึงกะ ตกประมาณ สี่แปงกว่านะคะ สี่กับแปงสี่กว่า วันนี้ น่องตันละจ้ะเพื่อนๆ ก็บ่รู้ว่าจะทันรถไหม น่องตันน่องตัน เจ็ดแปดร้อยโลไม่ขาดนะคะวันเนี้ย หมดทุกไส้ วันนี้ไม่ขาดเจ็ดแปดร้อยโล ก็ราคาก็แม่ค้าก็ช่วยเต็มที่เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้แตงออกเยอะ ของเราออกของเขาก็ออกแล้วค่ะเพื่อนๆ ของเรามีลูกของเขาก็ต้องมีลูก พาเพื่อนๆมาชมแตงอีกรอบ วันนี้วันที่แปดแล้วเนาะค่ะเนาะ เก็บ แปดวันแล้ว แปดวัน แปดวันหรือเก้าวันเนาะ จะจำไม่ได้แล้ว แปดวันหรือเก้าวันนี่แหละ ประมาณนี้แหละเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ อยู่กับแป้งหนัก พอใช้ แป้งสี ลูกโตๆไม่งั้นเราก็ออกมาเทบ่อยเนาะค่ะ เราก็ออกมาเทบ่อย แป๊บเดียวเต็มมันถ้ากระแป้งเล็กนะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าลูกเขาดกมาก นี่จ้ะ ถ้าเราเอากระแป้งเล็กนี่ ไปไม่เท่าไหร่ก็เต็มกระแป้งละ เราต้องใช้กระแป้งสีลูกโตๆมาเก็บ ราคาก็ เราก็แม่ค้าก็ช่วยเต็มที่เลยนะจ๊ะเนาะ ตอนนี้ก็ แตงจิ๋วก็ สิบสองบาท แตงสวย สวยอวบอวบอันอัน สิบบาทนะคะ สิบบาท แต่ว่า แม่ค้าเจ้าอื่นให้ถูกกว่านี้นะเพื่อนๆ แม่ค้าเจ้าที่แม่กุหลาบส่งนี่เขาก็ช่วยเต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นขาประจำกันนะคะ ช่วยเรื่องราคาเต็มที่ เวลาแพงเขาก็ได้กำไรกับเราเยอะ เวลาถูกเขาก็ต้องช่วยเราแล้วนะคะเนาะ ข้อดีของการทำซุ้มคือเราเก็บได้สองฝั่ง นะคะ ผิวเขาก็สวย ผิวเขาก็สวย เพราะเขาไม่โดนแดด ผิวเขาก็จะขาวสวยเนียน มองเห็นแต่ใบละ เพราะว่ามือไปกล้องไม่ไปด้วย <laughs> มือไปกล้องไม่ไปด้วย รุ่นนี้เราก็จะเก็บพรุ่งนี้แล้วค่ะ เก็บวันพรุ่งนี้ นี่จ้ะ เดี๋ยวรุ่นนี้เราต้องเอาแล้ว ปล่อยไว้ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะไม่สวย เพื่อนๆข้างบนลูกเล็กๆเขาจะติดลูกทุกขอเลยนะคะ ติดลูกทุกขอ มือไปกล้องไม่ไปด้วย ไม่สัมผัสกันเลย เพื่อนๆก็จะเวียนหัวไปด้วยนะคะเนาะ อย่าเพิ่งเวียนหัวนะจ๊ะ ชมแม่กุหลาบให้จบเนี่ยเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆ กล้องไป มือไปอีกทางหนึ่งมือไปอีกทางหนึ่ง เพื่อนๆก็เลยเห็นแต่ใบแตง ตาลายไปด้วย <laughs> ไม่เห็นลูกแตงกับแม่กุหลาบแล้ว <laughs> เต็มแปลงแล้วจ้ะ ซึ่งนี่เราได้ไปสี่แปลงห้าแปลงนี่แล้วนะคะเนาะ สี่กระแปงห้ากระแปงแล้ว ใบแตงก็ยังไม่แห้ง น้ำก็ยังหยดติ้งติ้งอยู่เลย ทำเสร็จเก็บเสร็จเราก็ต้องรีบไปคัดนะเพื่อนๆเนาะ กว่าจะเสร็จก็ บ่ายสอง บ่ายสองบางวันก็ ก็ปกติทุกวันก็ทันรถแล้วเพื่อนๆ ทุกมือทันรถนะคะเนาะแต่มื้อนี้ไม่รู้ว่าจะทันรถหรือเปล่า เต็มมูลเลย อ้าว ลืมเด็ดใบหมายไว้เราถึงตรงไหนเราก็เด็ดใบกองไว้นะคะ เด็ดใบกองไว้เพื่อว่าเราเข้ามาเราก็จะได้จำ ตรงที่เราเก็บเสร็จ สุดไว้แค่ไหนเนาะค่ะ ดูเพื่อนๆดูลูก ถ้าแสง วันนี้เห็นแสงแดด ลูกเขาก็จะยิ่งโตมากเลยจ้ะ ทุกวันน่ะ แดดบ่มีนะจ๊ะเนาะอากาศครึ้มฝนจะปล่อยๆทั้งวัน วันนี้เห็นแสงนี่เขาจะโตเร็วมากเลยค่ะเขาได้สังเคราะห์แสง จะได้กินปุ๋ยไปด้วยแหละยิ่งจะโตแต่แม่กุหลาบ ช่วงนี้ยังใส่ปุ๋ยวันเว้นวันอยู่เนาะค่ะเนาะ สองกระป๋องปุ๋ยวันละห้าโลนะคะครั้งละห้าโล ใส่ปุ๋ยครั้งละห้าโล สักพักแดดมาแม่ผึ้งแม่นิ่มก็จะมาเต็มนะคะ สายๆหน่อย เดี๋ยวเขาก็จะมาตอมดอกแตงให้เรา นี่ค่ะเขาเริ่มมาแล้ว บินผ่านไปเมื่อกี้นะ เขาจะบินหาดอกแตงที่บานบาน อ๋อให้เพื่อนๆดูลูกแตงสักหน่อย <laughs> บางหันบ่ได้เบิ่งนะคะเนาะ บางหันบ่ได้เบิ่งลูกแตง เพราะว่าแม่กุหลาบก็เก็บไปมือก็บ่สัมผัสกันเนาะค่ะทางหนึ่งจับกล้องก็ไปอีกทางหนึ่ง มือเก็บก็ไปอีกทางหนึ่งเนาะค่ะ อ่า ฟังเสียงแม่ผึ้งนะคะเนาะบินผ่านกล้องไปละ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาเนาะค่ะพอเก็บลูกแล้วเราจะบ่ฉีดเนาะค่ะเนาะ เราจะให้แต่ฮอร์โมนทั้งใบแล้วก็ปุ๋ยทั้งน้ำเนาะค่ะ ให้เพื่อนๆฟังเสียงแม่ผึ้ง ผ่านไปละ นี่จ้ะ เต็มแป๋งมูนมูนต้องเอาออกไปเทแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะคะเนาะ ที่เข้ามาติดตามเข้ามากด ติดตามให้แม่กุหลาบเข้ามา กดไลค์กดแชร์ให้แม่กุหลาบนะคะ ลองนี้เราเก็บไปแล้วนะคะเนาะ ลองนี้เราเก็บเสร็จไปแล้ว เรามาชมลูกสักหน่อยหนึ่งพาเพื่อนมาชมสักหน่อยหนึ่ง เราเก็บไปแล้วแต่ลูกเขาก็ยังเยอะมาก เพื่อนๆทางบ้านและเพื่อนทาง YouTube นะคะ นี่คือถุงแตงนะคะเนาะ อันนี้ได้กี่ปุ๋ยแล้วก็ยังไม่รู้เลยเนาะค่ะ นี่เป็นเพิงที่พักเฝ้าแตงนะคะ มานอนเฝ้าแตงกลางคืน เราไม่เฝ้าไม่ได้นะคะกว่าเราจะได้ผลผลิตนะคะเนาะเพื่อนๆเนาะ ได้เยอะแล้วค่ะ วันนี้กะว่าเจ็ดแปดร้อยโลไม่ขาดนะคะเนาะ เมื่อวานนี้ก็ได้ไปห้าร้อยเก็บหกร้อยโล เมื่อวานนี้เนาะค่ะ รวมหมดทุกทุกไซส์นะคะเนาะ <coughs> ก็แม่กุหลาบขอขอบคุณเพื่อนๆนะจ๊ะเด้อที่เข้ามาติดตามเด้อจ้า แม่กุหลาบก็ขอจบคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะจ๊ะเด้อขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆอายุมั่นขวัญยืนทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า